กุศล
เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้กินใหม่ พรุ่งนี้กินใหม่
คุณพ่อคุณแม่
อะไร อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ฮะ
อุ่นแกงไว้ลูก ยายอุ่นแกงไว้
ไอ้เปียงเหรอ
ใช่ ลืม
ไอ้เปียงเหรอ
เออมัวมัวแต่แกะนมให้เด็ก
ใช่ใช่
ลืมเลย
นุ่มเลยเหรอ
ลืมเลย กัดลูกกัดกัดเดี๋ยวมันหก กัดย้วยเลย กัดย้วยเลย <laughs> ไม่เห็นหยังอยู่ กัดลูกกัดเดี๋ยวมันหก เดี๋ยวมันหกกัดกัดเดี๋ยวมันหก กัดกึ๊บ อร่อยไหมล่ะ
ผู้ชายอย่าง
เย็นไหม
ยัง
อายร้องไห้ก็เป็น
หวานไหม
อย่าเลยอย่า
หัน
อร่อยไหม
ทวงให้เห็น
อร่อยไหม
คำนี
อร่อยไหม้คะ
เป็นคำขอร้อง